ชาวราศีสิงห์ทุกท่านเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ก็ขอยินดี ต้อนรับเข้าสู่กับในรายการของเรา สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาดูดวงชะตา <coughs> ราศีของเราภายในช่วงนี้ การที่เราเข้ามารับฟังนั้นก็เพื่อเป็นแนวทางในการที่เราจะปฏิบัติตนหรือ จะให้ทันเหตุการณ์ บางทีบางครั้งนั้นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราจะทำนายและเราจะได้แก้ไขได้บางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าอันไหนดีเราก็รับไว้ถ้าหากอันไหนไม่ดีเราก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงที เรามาดูกันสิว่าชาวราศีสิงห์ภายในช่วงของ เดือนกันยาก่อนที่จะสิ้นนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดาว ของเราหรือว่าดาวประจำตัวของเรานั้นจะมีการโคจรอย่างช้าๆกว่าปกติ และจะมีการโดดเด่นหรือว่าจะมีการโคจรถอยหลังอีกต่างหากอาจจะทำให้ชีวิตของเราในช่วงนี้จะทำอะไรก็ไปเรื่อยๆไม่มีความกระตือรือร้นหรืออาจจะมีความเบื่อหน่ายมีการท้อแท้ได้ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้น เราอาจจะอยากจะทำหรือว่าอาจจะย้ายงานก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกหลายๆด้านบางสิ่งบางอย่างหรือว่าบางท่าน ที่ทำงานก็มีงานที่ดีมีงานที่โดดเด่นเกิดขึ้นกับตัวท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นก็เหมาะกับการที่ท่านจะไปหางานใหม่หรือบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะ ไปสมัครงานในช่วงนี้คุณจะได้งานที่ดีสมใจนึกในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะเป็นโอกาสดีอีกเหมาะกับการที่เรียกว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการค้าขายก็อีกเช่นเดียวกันจะเป็นจังหวะที่ดีดวงชะตาของท่านนั้นจะ ดูดดึงเอาลูกค้านั้นเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะมีกำไร อย่างงดงามในด้านของ เงินและโชคลาภชาวราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนกันยายนก่อนที่จะสิ้นนี้ จะมีการสะดุดอยู่บ้างบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงิน อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างบางทีบางครั้งก็ไม่พอ ในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าใช้สอยในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนกันยายนนี้แต่พอถึงในช่วงของเดือนตุลาคมจะส่งผลดีในด้านของการเงิน รวมถึงในเรื่องของการหาเงินก็จะคล่องตัวขึ้น ท่านจะมีรายได้ที่โดดเด่นในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของท่านจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องการเงิน ก็จะดีจะมีคนคอยให้โอกาสสนับสนุนท่านในเรื่องโชคลาภในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นท่านอาจจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาหาท่าน ท่านอาจจะได้ มาจากที่อื่นหรืออาจจะได้ที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะ ได้ตำแหน่งที่ดีอีกต่างหากหรือบางท่านนั้นอาจจะได้มรดกตกทอดมาจากเครือญาติหรือพี่น้อง <coughs> ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงความรักก็ดีไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางได้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นท่านจะประสบกับความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่าง การพูดการจาในช่วงนั้นก็ถือว่ามีคนนับหน้าถือตาเรียกว่าจะพูดอะไรก็มีคนให้ความสนับสนุนท่านทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้น จะประกอบกิจการอะไรจะมีความรุ่งเรืองและจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของการงานถ้าท่านลงทุน ก็จะถือว่าเป็นการดีท่านรีบทำในเรื่องของการงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านจะมีบริวารและมีลูกน้องอีกมากมายจะมีเจ้านายคอยให้การช่วยเหลือ และสนับสนุนท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆท่านจะมีบริวาร อีกเช่นเดียวกันจะมีคนรับใช้และจะได้เป็นเจ้าใหญ่เจ้าโต จะเป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหากในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์นั้นท่านพูดอะไรก็จะเป็นคำนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจริงทำจริงทำอะไรท่านก็ทำจริงๆจะมีคนที่เรียกว่าเกรงกลัวและมีอำนาจในช่วงนี้ท่านจะพูดอะไรก็มีคนเชื่อฟัง การงานของท่านจะมีความสำเร็จและจะมีคนสนับสนุนอีกต่างหากในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับธุรกิจก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการเงินการงานนั้นก็จะมีปรากฏกับตัวของท่าน การเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดี <coughs> ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้จะมีบริวารและมีลูกน้องอีกมากมาย บางท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี การเงินการงานรู้สึกว่าดีและจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ การงานก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างที่หาก บางท่านไม่ค่อยมีงานก็จะได้งานในช่วงนี้ก็ถือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีเพื่อนมีฝูงชักโยงให้ไปทำงานที่ดีมีหน้ามีตา มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาอีกในช่วงนี้ การทำงานก็จะมีงานเข้ามาเงินก็จะดีมีตามมาในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์ท่านจะไม่อับจน ท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ก็จะถือว่าท่านก็จะได้เป็นผลดีกับตัวของท่าน ผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นนั้นก็รู้สึกว่าฝืดเคืองทำอะไรก็คอยจะมีเรื่องมีราวทำงานก็ไม่ค่อยดีบางทีบางครั้งในช่วงก่อนนั้นก็ มีคนคอยจับผิดหรือว่ามีคอยที่เรียกว่าอิจฉาตาร้อนเราทำอะไรก็ไม่ได้ มีคนคอยที่เรียกว่าไม่ให้การช่วยเหลือกับตัวเรา เราจะทำอะไรก็เหมือนกับอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าดวงของเรานั้นจะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ การทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การที่เราจะประกอบกิจการอะไรไม่ว่าอะไรจะทำอะไรก็จะดีเหมือนกับเป็นเงาตามตัวขึ้นมาในช่วงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะบันดาลแต่สิ่งดีๆกับตัวของเราชาวราศี สิงห์ในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีบ้าง ภายในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของวันที่ 16 ตุลาคมนั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นจะโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดอ่านการที่ท่านจะมีโชคมีลาภก็อาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านโดยที่ท่านไม่ได้ทันรู้เนื้อรู้ตัวอาจจะได้เป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองมีเงินจับจ่ายใช้สอยในช่วงของวันที่ 16 เดือนตุลาคม ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านจะเจอ เนื้อคู่หรือว่าจะเจอคนรักที่หน้าตาดีและจะมี นิสัยและมีอุปนิสัยใจคอที่ดีถ้าหากว่าได้อยู่ร่วมกินกันก็จะมีความสุขและจะมีความ ที่เรียกว่ามั่นคงยั่งยืนถาวรต่อไปก็ขอให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จงโชคดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ก็จะมีความสุขความเจริญมีความปรึกษาหารือกันทำอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่กินกันด้วยดี ต่อไปก็จะมีบุตรมีหลานมีธิดาเกิดขึ้น ถ้าหากว่าท่านใดที่มีบุตรมีธิดาเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามีบุญมาเกิดบุตรของท่านธิดาของท่านนั้นจะเลี้ยงง่ายเติบโตขึ้นมาก็จะได้ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของพ่อแม่อีกต่างหากในช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่ดีเลี้ยงง่ายและเป็นคนที่ฉลาดมีสติปัญญาที่เรียกว่า เฉลียวฉลาดเป็นผู้นำคนต่อไปถ้าหากว่าเขาเติบโตเขาอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะมีความสำเร็จหลายสิ่ง หลายอย่างรวมถึงในเรื่องของ โชคลาภอีกต่างหากท่านอาจจะมีโชคแบบที่เรียกว่าไม่ทันรู้ตัว บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองก็เป็นไปได้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆสรุปในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีมีตามมา ในเรื่องโชคลาภความรักก็มีอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่เปิดโอกาสให้ชาวราศีสิงห์นั้นได้พบกับความสำเร็จต่างๆนานาให้ท่านลืมในสิ่งที่ไม่ดีในช่วงที่แล้วนั้นในช่วงของเดือนกันยายนที่ผ่านมาดวงของท่านนั้นรู้สึกว่าถ้าไม่ดีหรือว่าสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้หรือว่าทิ้งไว้ในช่วงของต้นเดือนกันยายนแต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะดีอย่างเห็นได้ชัดทุกสิ่งทุกอย่าง จะบังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านอาจจะได้เป็นคนอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าโชคดีในช่วงของเดือนตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้เข้ามารับฟังนี้ก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับชมคลิปของเราบางสิ่งบางอย่างนั้นเราทำนายอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเราทำนายโดยส่วนรวมบางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะไม่ตรงบางสิ่งบางอย่างอาจจะตรงเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนบางทีก็ไม่เหมือนกันเกิดพร้อมกันตกฟากวันเดียวกัน แต่ในสิ่งที่ผิดกันก็มีในช่วงนี้บางคนก็ดี บางคนก็มั่งมีเงินทอง บางคนก็อาภัพอับโชคก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาและบุญนำพาวาสนาในช่วงก่อนนั้นที่เราสร้างสรรค์ทำกันมา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสก็ให้ท่านทำบุญสุนทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีสิงห์นั้นได้มีประสิทธิภาพและมีอำนาจมีวาสนาต่อไป การทำบุญทำทานนั้นเหมือนกับเป็นการส่งเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นท่านฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนา เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดี